โอ้ ตอนเจ้าไม่ไหมวันละ
เอาตอนไหน
โอ้ย
นุ่นที่แกจะถ่าย
เจ้าจำไว้ดิ
บ่ได้
เลี้ยงเอา
ตอนไหนวะ
ฝากช่องได้ค่ะ
เจ้าคือไรไทยเขาเจ้า
แต่ว่าต้องไป ขอแค่ถ่ายรูป พี่บอกขอถ่ายรูปหน่อย ให้ฝากช่องให้ฝากช่องค่ะ
ฝากช่องนี้ด้วยครับอำนาจเจริญหัวหล่อสิ่งนะครับผมทางด้าน YouTube นะครับเป็นช่องน้องใหม่ครับพี่น้องครับฝากติดตามด้วยนะครับ มีสักทีแล้วครับ โอ้
ไม่ได้สังเกตเลยสังเกตว่านุ่นพง
เขียวมันห่างครับเขียวมันห่างไม่ถึงมันเลย
เห็นตัวจริงแล้วครับมันเห็นตัวจริงแล้วครับ
ไอ้เพิ่งยิ้มให้เพิ่งนะครับไอ้ยิ้มให้ใส่กล่องนี่
โอ้ยิ้มจังไดเขียวห่างหมด โอ้ยเอาสำเนียงอะไรครับโอ้ยอายคนนะ ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ
ค่ะ
นุ่นรถ อันนี้ก็คือว่าเราจะเดินไปหาลุงหนึ่งนะคะ กับน้องนุ่น ตอนนี้ก็ได้นี่ นะ อ๋อลืมเปิดช่อง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ ก็ คือเทหินดินทรายเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวใส่แม่นก่อน นุ่น รถแรงหรือคนแรงอ่ะ รถแรงหรือคนแรง <laughs> รอคนงามใส่แมสก่อนแป๊บนึง
แบตก็ไม่มีนะทุกคน
แสบแขน
ไม่ให้มานโย
ไม่รู้
รัฐบาล
ไม่ว่าเสือขาว
อนุโลมนำ
ๆเราจะไปหา
ตัวเขานำนะครับ
พี่ๆนะครับ เออ แล้วพอเปิดอีกก็ลืมอีก อันนี้ก็เป็น สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องลูกสาวชาวนานะคะ ก็ พวกพี่ๆแกยก มาแมนจ้ะผิดคนแล้ว จ้ะ
เดี๋ยวอัน ปัญหาเดี๋ยวนี่ขอถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย
จ้ะ
คนไหลไปเป็นร้อยว่านนี่
นุ่นได้จ้ะ
ตอนตัดมันนั่น
นั่นไม่ได้ชื่อนุ่นเด
แต่มาทางผิดขอโทษ ขอโทษหลาย ไอ้เบานี้
จ้า นู่นมา
ให้ก็บ่ได้เว้าเด้
พี่วุฒิรีบกลับแท้ ไม่เอาพี่นินมาด่า ไม่เอาพี่นินมาด่า
เจ้าอยู่ตรงกลางที่ให้เพิ่นอยู่ทั้งก่อน
เอาของปล่อยนี่ก่อน
เอาของเจ้าก่อน
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะทุกคน
กันเด็ก
นี่นะคะทุกคน
ตายแล้วอยู่บนลูกบ่30แผ่น
รถเกี่ยวรถทุกล้อรถไถไม่พอได้พี่อันนี้
เอา2แผ่น
โอ้ยน้องพูดเล่น <laughs> นางอยากเล่นเฉยๆจ้ะ
ผมติดตามไปด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามตลอด
นี่นะคะทุกคนอย่าลืม
ติดตามตลอดจริงไหม
จริงครับจริง
พ่อนั่งชื่ออะไรทางกัน
TikTok ก็ติดตามครับ
พ่อนั่งชื่ออะไรทางกัน
โอ้จำอะไรตอนนั้นเพิ่นเอารถเกียร์ไปลงอยู่ไสหนอ เพิ่นถามอยู่ ผมจำอะไรผมจำได้
ติดตามมาแต่ใน TikTok เลยเห็นใน TikTok ก่อนเลยติดตามมาเลย
ตอนนั้นเอารถเกียร์ไปลงอยู่ไสเนี่ย
ดังเลย
รอน ช่องอะไรคะ
คิงน้ำซิ่งครับ
อะไร
เขาอ่านสติกเกอร์อยู่เนี่ยอ่านแน่ ห่วย
ใครค้ำเฉยๆอย่าใครค้ำเฉยๆ <coughs> อันนี้พี่ค่ะแกก็กำลังนี่นะคะ
เรามาเอาสติกเกอร์โดยเฉพาะใช่ไหม
ใช่
เอาเสียตีมาแล้ว
พี่ครับพี่คนบ้านไหนครับ พี่คนบ้านไหนจ๊ะ
ตอนนี้จำบ้านเจ้าของไม่ได้แล้วครับพูดไปเปิดแล้วครับ
แม่อยู่บ่
เมียนครับฮะ
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ออกไปเที่ยวกัน
เที่ยวไหน
อยากไปเที่ยวน่ะมาอุบลทางที่น่ะพี่ตี
โตแล้วเนี่ย
ไปจริงนะ
ไปที่ไหน
ไปที่ละ
พี่ตีถ่ายรูปให้น้องแน่
เดี๋ยวให้เขาเสร็จก่อน
พี่ตีอยากถ่าย
มา
เอากล้องพี่ถ่ายที่เราเหงื่อแตกจะไม่รู้จนแตก
พี่ พี่คนบ้านไหนนี่
ตอนนี้ยังจำบ้านตัวเองไม่ได้เลยครับ
เนี่ย
ใช่ฝั่งนู้นนี่ รู้สึกว่าลิ้นพันกันมาตั้งแต่ฝั่งนู้นแล้ว
นู่น
อ๋อลิ้นพันกันแล้ววะจ้ะ
ทาง หนูทางหนู
ใคร
กินหนู
ผมไม่ใช่วุ่นตัวนั้น
เซลผู้สาวเนี่ยเซลผู้สาวเนี่ย พุ่น
ใส่
นู่นน่ะนู่นน่ะเน่ผู้สาวน่ะ
นั่นดิ
งานเขาเราแบดเบิร์ดแล้ว
เหมือนกัน
แม่นหมดเลย
น้ำฝนทักมาอยู่ไหน ไปต่อไหม
นั่นเขานั่ง
พี่เสืออะไรแกช่องไหนนะ
อันนี้เหลือ 2%
พี่เสื้อลายช่องอะไรคะ
เราจะโก้
ยินไหม อ้าว
เอาถามเฉยๆ
ฝากติดตามหน่อยฝากติดตามหน่อยเพิ่งเปิด
พี่พูดดังๆว่ะนั่งไม่ได้ยิน
เราจะโก้น้ำซิ่งครับ
โอ้ค่ะ
นั่นเห็นไหม
ไม่โทรศัพท์มันกากพี่มันเสียงมันค่อย
อ๋อเสียงมันจะไปไม่ถึงหู FC ทั้งบ้าน
ครับตามป้ายนะครับ
ตามป้ายเลย
เพิ่งเปิด
ผมไม่ตามป้าย
อย่าลืมนะคะ
เอายืน
<laughs> อันนี้นะคะเราเสือกุ้งน้ำซิ่งนะคะแล้วก็ คิงน้ำซิ่งนะคะ
เราเคยไปรีวิวคันนี้ไง
อะไรพี่ตีเป็นไรพี่ตีชี้อะไรเมื่อกี้
นางรองอ่ะ
ไม่เจ๊ว่าพี่วุฒิไปแล้ว
อ๋อ
โอ้
ไปทางนู้นหรือเปล่าไอ้ฝนเรียกไปทางนู้นหรือเปล่า
ฮะ ไม่รู้จะจอดหรือเปล่าไม่รู้หนึ่งไปแล้ว
หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะพี่ก็ เตรียมยกลงเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ
ขอสติ๊กเกอร์เนี่ย
หนูบ่มีสติกเกอร์หนูก็ได้จากเขาคือกันจ้ะหนู ไม่ได้เอามาหนูยังไม่ทันเห็ด <laughs>
ปิดท้ายรายการสำหรับวันนี้
หมวกโคตรเท่อะพี่ตีขอยืมหมวกหน่อย ไปหานุ่นไหม เอ้ยไปหานุ่นไปหาฝนปะ
ค่ะทีนี้บ๊ายบายนะคะ
คลิปนี้ก็มาฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ